สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆของผมนะครับ ทั้งหลายๆคนนะครับ ทั้งนันทนานะครับ ทั้งนภาพร ทั้งรัชดา ทั้งประภา ทั้งชื่ออะไรวะ <laughs> สิริพรนะครับ ไอ้ผึ้งชื่ออะไรอ่ะ กฤษณานะครับ <laughs> แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่พูดมาที่ผมจำชื่อได้ เพราะว่า ไปกินส้มตำกันบ่อยเลยจำได้นะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ มีแฟนหล่อๆรวยๆ เท่าแขนนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายปี จนหลังจากจบมาแล้วสองปีเนี่ยก็ ไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆรวยแล้วก็อย่าลืมกันบ้างนะครับ เพื่อนคนนี้คิดถึงเพื่อนเสมอ ถึงจะไม่ได้เจอไม่ได้คุย แล้วก็ ถึงจะไม่ เอ่อ ได้โทรหาเลย ก็หวังคิดว่างานคงยุ่งนะครับ แล้วกูจะใส่แว่นทำไมเนี่ย นะครับ <laughs> ก็คิดถึงนานะครับ คิดถึงติ๊ก คิดถึงใหม่ คิดถึงผึ้ง คิดถึงเมย์ คิดถึงโอ๋ คิดถึง หลายๆคนนะครับ ที่เคยไปกินข้าว เคยไปไหนด้วยกันนะครับ รัมยังรักเพื่อนทุกคนเสมอนะครับ ปีใหม่นี้ก็ ไม่มีอะไรนอกจากคำอวยพรนะครับ รักเพื่อนทุกคนนะครับ